สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายของ deck argostar นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเล่น deck อื่นกันนะ น่าจะเป็นฮีโร่หรือเป็นอะไรแหละ ตรงนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนนะครับ ฝั่งข้ามเริ่มเป็นอัลเบียนนะครับ ตอนนี้ไอโอ้ อืม Retribution นะ ไอเป็นตาโม่ใช่ไหมอ่าสามารถส่งใช่ไหมถ้าเกิดเราขัดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้เลยป่ะ เพราะถ้าเกิดเราไปขัดตอน Branded อ่ะ มันน่าจะใช้นี่ รีมูฟแล้วเก็บได้เนาะ เพราะตรงนี้ใช้ไปเลยแล้วกัน ถ้าเกิดเขามีเป็นอารูเบอร์อย่างเงี้ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อ่ารีโซครับ ก็ลุ้นแล้วกันอย่าให้มีนะ ถ้าเกิดมีน่าจะสู้ยากนะ ผ่านไหมโหอารูเบอร์อะ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะ เดี๋ยวพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราใช้เป็นลุงทองก็ได้ ส่งลงไปน่าจะพอได้อยู่ ใช่ไหมเพราะเกิดจำไม่ผิดอะเหมือนว่าเกิดเรา negate พอมีนี่อยู่ด้วย ก็น่าจะทำอะไรไม่ได้หรอก ใช่ไหมเพราะใบนี้มันต้อง resolve ป่ะ อ่า activate card สามารถ activate activate หนึ่งใบอะแล้วก็ไออุลามัน negate activation ใช่ไหม โอ้แปลกนะ มาเป็นตัวนี้เหรอ เอา negate effect เนาะว่าจะใช้ได้ก็ได้เนี่ย แต่ว่าช่างมาแล้วกัน ไม่ได้เจอนานมากนะจำไม่ค่อยได้แล้ว คาทิเซียครับโอ้เล่นใหญ่เล่นโต แต่นี่มัน มันเอาไว้สู้บูอายป่ะ มันเหมือนจะไว้เรียกเอาบัสขึ้นมาได้ใช่ไหม แล้วก็เอาบัสก็จะสามารถสั่งรวบได้จ้ะ โอ้ไปใหญ่ไปโต ไอเป็นนกนะ รีมูฟปุ๊บ ไอ้นกที่โดนรีมูฟได้ของใช่ป่ะ search เอาบัสนะ หรือ monster ที่ติเทคครับ ก็น่าเป็นเคมป่ะ เพราะใครเสียก็มาแล้ว โอ้ถ้าเกิดคู่นี้เป็นบาลอนนี้น่าสู้ยากนะ เป็นคิดนะ normal ไปแล้วนี่ ทำอะไรอ่ะโอ้สเปรย์ได้โอ้ search ยับยับ search เวกกับดักหนึ่งใบ Branded เป็นอะไรเดีย ตัวนี้ว่าเธอหน้าทำอะไรได้บ้างดีกว่า ต่อไปอินไว้ อินไว้ก็สั่งฟิวชั่นเลยป่ะ Activation of card ที่มี Text Fusion จะไม่สามารถ negate ได้ใช่ไหม ถ้าเกิด Fusion ตัวนี้ถ้าเกิดเป็น ไอตัวอัลเบียนน่าจะสู้ยากนะ แต่ต้องรอดูเพราะว่าเราเริ่มหลังด้วย เด็กก็ไม่ควรจะเริ่มหลังไง คาทิเซีย ฟิวชั่นเป็นมังกรคาทิเซียใช่ไหมแล้วก็โม่หนึ่งตัว ต้องรอดูนะว่าเขาจะไปทางไหน ที่กี่ใบไว้ไม่ค่อยเก่งป่ะ fusion monster fusion หนึ่งตัวจากจะ deck โดยการใช้ monster จากมือหรือบนสนามวัตถุดิบ ต้องมีมังกรด้วย แล้วก็สามารถรีมูฟเป็นวัตถุดิบถ้าเกิดใช้เอาบัสนะ แล้วก็ช่วง end phase ก็จะเอามาแปะป่ะไอ set discard ได้เนาะแต่เป็นเวทปกติไม่ใช่เวทเร็วไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ ตอนนี้เราดูว่าฝั่งข้ามเขาจะเล่นอะไรนะ เพราะท่านี้ค่อนข้างแปลกครับปกติไม่ค่อยเจอท่านี้ ไอ้เป็น negate อะไรเหอะ ในช่วง turn ฝั่งข้ามถ้าการเป็นอยู่ในหลุม speed สองสามารถชี้เอาบาสก็ไม่เกี่ยวปะอ่าถ้าเกิด fusion synchro สั่งใช้เอฟเฟก สามารถ negate ได้อ๋อก็คือ negate แล้วก็ดีดแต่ว่าเราไม่ได้เล่นมอนพวกนั้นอยู่แล้วปะถ้าเราเคลียร์มาทิ้งก่อน อ่ะมังกรคาทิเซีย ทีตัวยุกยาก็จะเป็นอัลเบียนใช่ไหมอัลเบียนเป็นแบนอินไว้ แต่เรามีชี้นิ้วถ้าเกิดไอ้แบนอินเลสสิกูใครวะเนี่ย ดีดีดีอ่ะอ่าเธอละครั้งชี้การ์ดหนึ่งใบบนสนาม เอาดาคอนแทค มันสเปรย์ได้ไหมสเปรย์ยังไงตัวเนี้ย ดี ดี มอนสเตอร์ที่ fusion synchro link ได้เทค ไม่แน่ใจนะว่าเล่นยังไง อันที่สั่งฟิวชั่นเนาะสามตัวนี้ไหมเก่งๆ เป็น อ๋อเอาบาสคู่กับนี่ในหลุมเอาที่น่าไปจบที่ตัวแก๊งนั่นน่ะแหละ เอาเบียน เอาเบียนแล้วก็เป็น ไอตัว มิเลเจตใช่ อ่าไปที่จะค่อนข้าง น่ารำคาญนิดนึงละ เพราะว่าไอ้นี่ก็น่ารำคาญแต่ว่ามิเลเจตเราต้องเคลียร์ทิ้งก่อนใช่ใช้ลูกทองเงี้ยส่งปุ๊บ แล้วก็ลูกทองขึ้นมาปุ๊บแล้วตบไอ้นี่ทิ้ง น่าจะพอได้แต่ว่าตาหน้าก็โดนซ้ำอีกทีป่ะเพราะว่าเขามีไอ้ Retribution Remove แล้วเก็บได้ อืม ยากจัง แต่ก็ต้องเคลียร์นี่ก่อนต้องเคลียร์มิเลเจตก่อน ไอ้นี่เหรอ Fusion Synchro Exit หรือ Link Effect สั่งใช้งานก็มันไม่นับของของใครใช่ปะถ้าเกิดเขาใช้ปุ๊บก็ใช้ได้อยู่ดีแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะเคลียร์ทิ้งหมดแหละ สุดท้ายก็ต้องเป็นมิเลเจตนะ ปัญหาคือเนี่ยไอ้นี่มายังไงมันเล่นอะไรได้บ้างไม่ค่อยรู้เหมือนกันท่าตัวเนี้ย แต่ฝั่งข้ามมือน้อยละ น่าจะพอได้อยู่ แต่คิดนานจังอะ อาจจะว่าเล่นท่าข้างนอกหรือเปล่า ใช่ไหมในช่วง turn ฝั่งข้ามสามารถชี้อัลบาสได้หลุมสเปรย์อัลบาสหรือสเปรย์คนนี้ได้แล้วก็รีมูฟทิ้งเนาะ อ่ะมิเลเจตมาแล้ว อัลบาสยังอยู่ในหลุมไหมอัลบาสไม่อยู่ในหลุมไหมนี่อัลบาสอยู่ใน move zone สองตัวเลยแปลว่าคนนี้ใช้ไม่ได้แล้วป่ะ ชี้อัลบาสในหลุมนะ โหรีมูฟทิ้งเลยว่ะ โหหุ่นยนต์มังกรเหล็ก รีมูฟหนึ่งใบ ถ้ารีมูฟใครรีมูฟโตโม่ไหมไม่ค่อยเก่งละหรือเป็นอ๋อ อาลูเบอร์นะไม่มีเทคใน หลุมนะเอ้าอะไรวะ ปล่อยให้คิดตั้งเยอะตั้งแยะแล้วก็มั่วมาเนาะ ก็เอาไปว่าตาแรกก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวไปดู lead ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น Branded นะ Branded แบบหกสิบใบครับก็เหมือนเดิมๆครับไม่เข้าไม่ถึงนะว่าเล่นยังไงหกสิบใบมีเป็นทีละเมนต์ด้วยก็เป็นนางเงือกน้อยตลอดไปนะไม่รู้ฝั่งข้ามเขาติดขัดอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น Branded เท่าไหร่ก็เลยไม่รู้นะก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็น ทาจิดี้นะครับแม็กซี่ฮันนิสอัลบัตสามใบนะแล้วก็เป็นอารูเบอร์ครับมีนกสองใบคิด โกลเด้นซอโซ ทีละเมนชิเลนครับแล้วก็เรโนฮาร์ดเล่นแค่สองตัวเนาะ คาทิเซียครับมีเคมด้วยแมกนามัสโอ้ตัวโม่สามใบนะก็มาคงมา run combo ที่เขาเล่นเมื่อกี้ได้ป่ะโม่พวก Branded อะไรพวกเนี้ย แล้วก็เป็นคาไอคาชาทีละเมนนะเอาเบี้ยครับเอาไว้ในท่าเมื่อกี้แหละ ลูบิเลียนแล้วก็ดีดีนะที่ไม่รู้มาทำไมนะ สุสานคนโง่ครับ แล้วก็หีบทองอัลลัวอัลลัวสามเลยตัดหญ้าครับไอฟิวชั่นดิพอยเมนต์ พัดเก่าครับแบนดิไว้แบนเดดฟิวชั่นแล้วก็เป็นพัดใหม่นะแบนเดดลอสชีนิ้วดรอปเลต แบนโอเพนนิ่งกลายเป็นโอเพนนิ่งโปรสามมาไม่มีใครใส่สามเท่าไหร่สมัยนี้อาจจะช้าหรือเปล่าเนาะ แล้วก็เป็นไฮสปิริตครับ แบนเดเลส แบนเดดซอสแล้วก็ดูพลิเคชันครับแล้วก็รีทิวิชั่นสองใบเอ็กตาก็เป็น น่าจะใส่มาแค่ช่วยโม่มั้งพวกคีคาร์ลอพวกนี้เนาะที่เหลือก็เป็นพวกตัวของ ไอ้ แบนเดดนั่นแหละเพราะตัวมาค่อนข้างฟิกนะก็เอาไว้ประมาณนี้ครับสำหรับตาแรกแบบงงๆนะก็เดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับตานี้เริ่มก่อนนะเมื่อตะกี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนแล้วไม่ได้เรื่องได้ราวนะเริ่มก่อนเองดีกว่าน่าจะดีกว่าตรงนี้มือแรกครับไม่มี hand trap นะแต่ว่าแมงมุมขึ้นมือก็ถือว่าใช้ได้ ตรงนี้เราใช้เป็นเวทนะครับ search เป็นอาด้ามาก่อน สำเร็จไหม สำเร็จเถอะ โอเคเป็นอาด้าครับ แต่ว่าตรงเนี้ยมันมี ม่วงกับเขียวเนี่ย น่าจะใส่มาแค่อย่างละตัวปลาเขียวน่าใส่มาแค่ตัวเดียวนะไม่น่าจะได้เต็มที่ก็ได้ม่วงกับเอาถ้าม่วงกับแดงก็พอได้อยู่ ไปเลย แล้วก็เอฟเฟกเลย ออกไป น่าจะใส่ม่วงสองนะถ้าจำผิดอันนี้นี่จริงด้วยเป็นม่วงนะม่วงกับแดงครับครบ combo พอดี ม่วงแล้วก็เป็นแดง อันนี้ แล้วก็เอฟเฟกของม่วง ทิ้ง ตรงนี้ทิ้ง ทิ้งใครเดีย ทิ้งเวทเหรอแต่เวทมีแล้ว ทิ้งนี่ก็ได้สเป้ แล้วก็ search field ขึ้นมา search เป็น field แล้วก็ไปต่อครับม่วงดันขึ้นไป อ่าทีก็เหมือนเดิมนะอะไรก็ได้ไม่เอาฮาปี้ โอ้ถ้าเป็นงี้จะเก่งนะถ้าไม่โดนฮาปี้เนี่ยเรามีแบบสองแมงมุมนะแบบว่าจิ้มกันแบบกระจุยกระจาย เอาหรือว่าเป็นอาโพพิสดีถ้าเป็นอย่างนี้ อาโพพิสน่าจะดีกว่านะเพราะว่าช่วยกันฮาร์ปี้ได้ด้วย ใช่ไหมบางทีก็อย่าไปเวอร์มากเลยไปยิงเลยเยอะแยะ อ่ะเอามาช่วยกันฮาร์ปี้ไว้ก่อนแล้วก็แปะ field เพราะที่เหมือนจะลืมอีกแล้วนะถ้าเกิดแปะ field ไว้ก่อนแล้วแดงขึ้นมาปุ๊บได้ห้าร้อยด้วยแต่ว่าช่างมัน เอาเป็นแดงขึ้นมือ แล้วก็เซตหมดเลย โอเค เซตไปให้หมด ไอ้นี่ต้องถือไว้ไหม เซตไปแล้วกันเอาถือไว้เผื่อคอร์สนู่นนี่นั่น พอเซตไปก็เท่านั้นจ้ะเพราะงั้นตรงนี้เราผ่านเลยก็ได้หมดมุกแล้ว เดี๋ยว draw phase แมงมุมขึ้นไปก่อนแล้วถ้าเกิดโดนฮาร์ปี้ค่อยใช้ไปอาโฮพิสขึ้นมาน่าจะพอได้ ถ้าไม่โดนปุ๊บอาโฮพิสใบการ์ดได้ด้วยนะ ตัวนี้แมงมุมขึ้นไปก่อนเลย อ่ะ ทีนี้ก็ภาวนา main phase หนึ่ง คิดคิดคิด โห Resonator อะ Resonator ถ้า search เป็นไฟเป็นนู่นเป็นนี่ อ๋อ โอเค น่าจะพอไหวอยู่ น่าจะใบได้อยู่ ไม่ฮาร์ปี้ถือโอเคละอย่างตัวนี้เราน่าจะ control อยู่ อ่าถ้าเกิด normal ใช่ไหมสามารถเอาเป็นไอกระดูกขึ้นมาใช่แล้วก็ synchro นู่นนั่น อ่าตรงนี้ ไม่เป็นไร รอดูไปก่อน ไอ้นี่จะได้โม่หนึ่งใบไม่โม่สิ search นะ search เหรอ อ่าดูก่อนก็ได้ เพราะเกิด search เป็นกระดูกเราค่อย Crimson ว่ะ เอ่อถ้าเกิดไม่ control monster สามารถ special การ์ดไว้จับมือได้ก็คือทำให้เราระเบิดทิ้งไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเกิด monster ที่ควบคุมอยู่เป็น สามารถ สเปรย์ ต้องทีวีว่ะ อ่า except ถ้าเกิดการ์ดอื่น น่าจะได้อยู่มั้ง จำไม่ได้เหมือนกันนานมากอะเด็กนี้ เอาไปบนมือ โม่ใช่ไหม โม่ปุ๊บ แล้วก็จะสเปรย์ใช่ป่ะ อ่าส่งการ์ดใบอื่นหนึ่งใบ ไม่สามารถสเปรย์ โอเคมามาก่อนก็ได้ ถ้าเกิดรู้ว่าเด็กนี้แมงมุมสองตัวน่าจะเก่งกว่าแต่ว่ายิงไปเปี้ยงหายหมดเลย ตัวนี้เขาก็จะสามารถ synchro ต่อได้ใช่ไหม พอ synchro ปุ๊บ ก็ เออเดี๋ยวอ่านดีๆแล้วกันเดี๋ยวพลาด ถ้าเกิด monster ตัวอื่นเป็น synchro ก็คือจนใช่สามารถสั่ง special Resonator สองตัวจากมือหรือ deck ได้นอกจาก Crimson Resonator ก็ combo เขาน่าจะ run มาประมาณนี้ป่ะ เพราะตรงนี้รอดูแบบก็ได้ อ่ะชี้หนึ่งตัว แล้วก็ส่งใช่ไหม ชี้ปุ๊บส่งถ้าเกิดเราลงปุ๊บดีดเป้าหายไม่น่าจะไปต่อได้ ดีดปุ๊บแล้วก็ได้ระเบิดนี้ทิ้งด้วย น่าจะดีกว่า เอาเป็น อันนี้ขึ้นไปก่อนเลย ถ้าไม่ให้ตั้งบอร์ดอ่ะน่าจะได้กว่าไอเด็กพวกนี้นะ โอเค รีโซฟ ก็สเปรย์ขึ้นไปชึบ แล้วก็ดีด ดีดเลย อาที่พอเขาทำปุ๊บ ออกก็ยังได้โม่อยู่ดีเหรอ แย่ชะมัด แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยระเบิดทิ้งก็ได้ เพราะเด็กมันต้องแบบ synchro ไต่ไปเรื่อยๆนะเด็กนี้เหมือนที่เคยเล่นอยู่ ไอ้นี่อยู่หลุมทำอะไรไม่ได้ละ โม่เป็น Synchron Resonator ไอ้นี่ถ้าการไม่ถูกส่ง สามารถชี้ Resonator จากหลุมออกเก็บขึ้นมืออ๋อถ้าเกิดเก็บปุ๊บก็สามารถสเปรย์ได้ปะ ถ้างั้นไม่ควรจะยิงนะ หรือว่ายิงได้ อ่า Dark Synchro มังกร อ่าไหนก็ยิงแล้วเอาคุ้มๆแล้วกัน ยิงที่ไปเลยปึ้ง อะไรอีกอะ อุซากิอะ อุซากิหนักยิ่ง ดีไปแล้วด้วย แต่ก็ยังเหลือใบอยู่นะ อ่าที่พออาโฮพีขึ้นปุ๊บได้ใบสองใบ อะไรเนี่ย วอยอโพคาลิปอ่าทิ้งมือหนึ่งใบใช่ไหมแล้วก็โม่มานจากเด็กลงหลุม สามารถส่งการ์ดใบนี้ออกเป็นต่อเนื่องเนาะจากโซนข้างหลัง ส่งอินเฟอร์นอยไม่น่าจะใช้ป่ะน่าใช้แค่โม่มานนะเพราะว่าตรงนี้อ่ะดูก่อนก็ได้ ใช่เดี๋ยวด่านมาปุ๊บเราก็ใบ แต่ที่ลงมานะใบน่าชัวร์กว่า แต่ลงมาเลยจะได้ใบนี้ด้วย ชึบ แล้วก็ใบเวทนี้ทิ้งไปเลย เผื่อมันน่ารำคาญนะจะแบบไม่เดือดร้อน อ่ะน่าจะทำอะไรไม่ได้ละ มือสี่ใบ เสียน้ำมันไปแล้วแล้วเด็กลำ โหทิ้งฟรีเลยนะ ไม่ดูสักหน่อยเหรอ ไอแนด แต่ทิ้งเป็นโซนะ ไม่น่าได้แล้วป่ะจากที่เคยเล่นมา โห เอาเรื่อง รีบูนะไม่เล่นแล้วนะ ไม่เป็นไร โม่ต่อเหรอ มันโม่ โม่อะไรนะ ถ้าการวิ่งเข้าตรงหลุมสามารถโม่บิชบิชอลนะหรือ Branded นะตัวนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ที่ก็ตีนะพลังจ้าไม่มุมแม่งห่วงอยู่แล้วเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์ บึ้มบั่มใส่สบายอาตีนะตีกระต่ายก็อะไรไม่เจ็บไม่คันอยู่แล้ว เดี๋ยว end phase ปุ๊บค่อยดันแดงขึ้นไประเบิดใบเซ็ต เคลียร์บอร์ด อะเฮือกระต่ายน้อย เออเต็มเม็ดเลย ไม่เจ็บเจ็บสิแต่ไม่ตาย อ่าจบ battle แล้วก็ main phase สอง จบ main phase สอง หาแดงขึ้นไป อ่าใช้เลย อะไรอีกอะ ไม่ได้แล้วมั้ง โอเคสเปรย์ แล้วก็แมงมุม เออเราก็พังให้หมดเลยนะจบๆไป ระเบิดใบหลังแล้วก็กระต่ายระเบิดเวททิ้งไปเลยให้มันหมดหมดไป อาทิเรียบร้อยน่าจะไม่เหลือซาก เอาจริงหน้าเชนลงมาเนาะ ทีท้ายหมดเลยโอ้อันนี้ใบอะไม่ต้องใบกันนะจะคุ้มไปไหน แล้วก็ดันลงมา จึ๊บ ตาหน้าได้ดันขึ้นใหม่ได้แบบดันจิ๊กจิ๊กยักยัก ลงมา ไม่ต้องใบ อ่ะหมดแล้วเข้า turn ที่หาเคลียร์นี่เนียนๆแต่แค่ดันไปก็เนียนแล้วว่ะ โห ลุงทองอะ damage ไม่พอดิ อันนี้ยกดียกดีด เก็บ เอามาเพิ่มอีกสองตัว มีเปล่าก็ไม่รู้ หนึ่งพัน อะไรอีกอะมือคืออะไรเนี่ย แม็กซี่อ่ะ อ่าเก็บเป็น ถ้าจริงๆไม่ต้องเก็บก็ได้ใช้นี่ขึ้นมาพอต่อม่วงโหม่วงหมดเหรอ อ่าเก็บม่วง ใช่ไหมแล้วก็ใช้เป็นอันนี้ ใครดีที่มันจบได้ เบสบอลจบได้ไหม เบสบอลน่าจบได้นะพลังเพิ่มตามข้างหน้าใช่ไหม แล้วก็ summon ลงไปเลย อ่ะทีนี้ก็เอฟเฟกต์แดงดันขึ้นไป ตั้งตี แล้วก็มามุมระเบิดตัวโม่ทิ้ง น่าจะได้นะอ่ะผมพีขึ้นไปอีกตัวหนึ่งน่าจะพออยู่ ว่าจะมีใครโดดจากไอ้นี่ได้ ไม่น่าจะมีป่ะ หาโม่หนึ่งใบโม่อะไรก็ อันเดียวขึ้นไปช่วยกันตี จำเป็นไหม ไม่น่าจะจำเป็นรอไปก่อนก็ได้ ไม่ต้องไปรีบร้อน ลูบิเลียน หกพันเหรอนี่เท่าไหร่สองหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งแปดสามกว่าไม่พอต้องเปิด อาร์ โอ พี ขึ้นไป ไม่ต้องใบแล้วได้เปรียบคันนี้ สงสัยว่านี่มันคือเชนอะไรนะ ขึ้นไปเลย ไอ้เราไม่ต้องยิงแล้วโจมตี แบ็คเทิลเฟก เอาเป็นตัวออนสุดตีไปก่อน โห ไอหมอนี่ ขึ้นไปเลย ไม่ต้องเชนแล้วทั้งนั้น รีโซฟ เขียวตั้งตีเลยห้าวห้าวจัด อ่าโอ้มันดีดไม่ทันดีกว่า อ่า ไม่ดีเลย อ่าไม่ต้องดีดก็ได้มั้ง อ่ะไม่ดีดก็ได้ โอ้กระต่ายเสีย damage ไปเลย ไม่เป็นไรยังไงเราก็เคลียร์ได้นะ ยิงอ่ะ ยิงเลยก็ได้ไม่เสียหายอยู่แล้ว อีแน่ อาทีให้เขาเลือก เพราะตัวนี้เซตนี้น่าจะหมดปะเพราะนี่ normal ลงมาไม่น่ามีปัญหาอะไรได้ก็ได้แค่พวกนี้ อาโพพิษเหรอ อาโพพิษก็ช่างหัวมัน ไม่สำคัญอยู่แล้ว น่าจบเกมได้ตี ตีเข้าไป หมดแล้วไม่มีของแล้วไปตีครบ เบสบอล อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck argostar นะก็เดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น lead deck ของไอเรดเดมอนดากอนที่เคยเล่นเมื่อนานมาแล้วเนาะมีของค่อนข้างครบครับถือว่าโชคดีครับที่เริ่มก่อนนะและ set board ได้ดีประมาณนึงครับทำให้ขวางไม่ให้เขาเล่นได้นะเพราะถ้าเกิดเขาเล่นแบบสุดทางอ่ะก็สู้ไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าไอ้นี่มันรีมูฟทั้งบอร์ดใช่ป่ะแล้วก็เหมือนจะไม่รับผลนู่นนั่นไม่ถูกทำลายด้วยนะทำให้สู้ยากมากครับตัวนี้เป็น deck ฝั่งข้ามครับเป็นซิงคอนรีโซเตอร์ครับแม็กซี่คิมสันอันนี้เป็นวิชั่นแล้วก็เลดโลตัสตัวนี้ตอนเล่นไม่ได้ใส่เนาะ แล้วก็เป็นโซลิเซเตอร์สามครับมีอูดด้วยแล้วก็เป็นโบนอาร์คฟีนเอิร์ธบาวครับไอนี่เอาไว้ทิ้ง search ไอพวกนี้แหละ แล้วก็เป็นแมกนามัสกับโตโมโตโมสามอะไรเขาคิดใส่โมสามกันเหรอเยอะมากๆนะแล้วก็เป็นดูสเวิร์ม ลูบิเลียนครับ รีโซเตอร์คอร์ เคียวสเปซสองใบแล้วก็เวทเมื่อกี้วอยอโพคาลิปนะน่าจะใส่มาแค่ search มาเนี่ยพอเขาไม่ใส่อีเฟอร์นอยใช่ป่ะ อันนี้เป็นรีเกนแล้วก็ไกอาครับสามใบเมื่อตะเกียตอนเล่นก็เผื่อเจอไกอานะจะแบบกระต่ายที่จิ้มทิ้งได้นะ แล้วก็นี้เป็นเลดลีน เลสกรีนใบนี้ไม่เคยคนใส่มันดูเหมือนไม่ค่อยเก่งมาจะไม่ผิด แล้วก็เป็น Branded Beast ครับ แล้วก็เลสโซนนะ เอ็กต้าก็เป็นพวกเลสเดมอนอาร์คฟีเนี่ยแหละ เพราะตัวมันค่อนข้างเยอะนะ มันก็ฟิกฟิกนิดหน่อยแหละ ก็เอาแบบประมาณนี้ครับผมสำหรับ argostar นะ ก็เป็น deck ที่เล่นสนุกนะประมาณหนึ่งมันไม่ใช่ deck ลำใช่ไหมมันก็เล่นแบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบว่าโอกาสชนะมันก็ประมาณนึงแหละ อาจจะสู้ meta จ๋าๆไม่ได้ครับ แต่ว่าก็ตามสภาพเนอะ deck มันไม่ใช่ deck tier สูงอยู่แล้ว ก็ถือเป็น deck แบบสนุกเอามันแหละมาแค่หก ยู อาร์ ใช่ไหมก็ใครสนใจก็ลองไป craft มันเล่นกันได้นะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ